สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาเจอกับ teacher ฝนในรายวิชาคณิตศาสตร์ แต่ว่าเราจะมาเรียนเรื่องอะไรกันนั้น เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ เรื่องบวกเลขจากภาพ เดี๋ยวเราไปฟังเพลงกันก่อนนะคะ ไปกันเลยค่ะ
หนึ่งบวกหนึ่งเป็นสอง สองบวกสองเป็นสี่ สี่บวกหนึ่งเป็นห้า ห้าบวกห้าเป็นสิบ ลูกแมวหนึ่งตัวเดินทางไป เหงาใจอยากมีเพื่อนร่วมทาง เห็นแมวอีกตัวเดินมา หนึ่งบวกหนึ่งเป็นสอง ลูกแมวสองตัวเดินต่อไป เจอบึงใหญ่อยู่ตรงกลางนา มีเป็ดสองตัวว่ายมา สองบวกสองเป็นสี่ ลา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 ว้าวว้าวว้า ทั้งสี่ตัวว่ายมาถึงเกาะ ดูเหมาะมันจึงนั่งคุยกัน ลิงหนึ่งตัวอยู่บนเกาะนั้น สี่บวกหนึ่งเป็นห้า ทั้งห้าตัวนั่งอยู่ริมบึง มองลงไปในน้ำเห็นเงา เอ๊ะนั่นใครหน้าตาเหมือนเรา ห้าบวกห้าเป็นสิบ หนึ่งบวกหนึ่งเป็นสอง สองบวกสองเป็นสี่ สี่บวกหนึ่งเป็นห้า ห้าบวกห้าเป็นสิบ
เรื่องการบวกเลข การบวกคือการนำจำนวนสองจำนวนหรือมากกว่ามารวมกัน ผลที่ได้เรียกว่า ผลบวก ผลลัพธ์ หรือคำตอบนั่นเองค่ะ ตัวอย่างเช่น มีช้างสามตัว แทนด้วยเลขสาม ช้างเดินมาเพิ่มอีกสองตัว แทนด้วยเลขสอง ช้างเดินมารวมกัน แทนด้วยเครื่องหมายบวก เรามาดูกันนะคะว่ามีช้างรวมทั้งหมดกี่ตัว มีช้างรวมทั้งหมดห้าตัว ดังนั้น สามบวกสอง เท่ากับห้านั่นเองค่ะ มีแอปเปิ้ลสี่ผล แทนด้วยเลขสี่ ซื้อแอปเปิ้ลมาเพิ่มอีกสี่ผล แทนด้วยเลขสี่ นำแอปเปิ้ลมารวมกัน แทนด้วยเครื่องหมายบวก เรามาดูกันนะคะว่ามีแอปเปิ้ลรวมทั้งหมดกี่ผล มีแอปเปิ้ลรวมทั้งหมดแปดผล ดังนั้น สี่บวกสี่ เท่ากับแปดนั่นเองค่ะ มีเห็ดสามดอก แทนด้วยเลขสาม ซื้อเห็ดมาเพิ่มอีกสี่ดอก แทนด้วยเลขสี่ นำเห็ดมารวมกัน แทนด้วยเครื่องหมายบวก เรามาดูกันนะคะว่ามีเห็ดรวมทั้งหมดกี่ดอก มีเห็ดรวมทั้งหมดเจ็ดดอก ดังนั้น สามบวกสี่ เท่ากับเจ็ดนั่นเองค่ะ มีปลาวาฬสามตัว แทนด้วยเลขสาม ปลาวาฬว่ายมาอีกสามตัว แทนด้วยเลขสาม ปลาวาฬว่ายมารวมกัน แทนด้วยเครื่องหมายบวก เรามาดูกันนะคะว่ามีปลาวาฬรวมทั้งหมดกี่ตัว มีปลาวาฬรวมทั้งหมดหกตัว ดังนั้น สามบวกสาม เท่ากับหกนั่นเองค่ะ มีดินสอทั้งหมดสี่แท่ง แทนด้วยเลขสี่ ซื้อดินสอมาเพิ่มอีกหกแท่ง แทนด้วยเลขหก นำดินสอมารวมกัน แทนด้วยเครื่องหมายบวก เรามาดูกันนะคะว่ามีดินสอรวมทั้งหมดกี่แท่ง มีดินสอรวมทั้งหมดสิบแท่ง ดังนั้น สี่บวกหก เท่ากับสิบนั่นเองค่ะ
เด็กๆหยิบแบบฝึกหัดหนูน้อยคนเก่งขึ้นมา แล้วเปิดไปที่หน้า ห้าสิบห้า นะคะ หนูหนูคนเก่งบวกเลขจากรูปภาพแล้วหาคำตอบนะคะ เรามาดูข้อที่หนึ่งกันนะคะ มีพี่วัวสองตัว บวกกับว่าวอีกสามตัว รวมกันแล้วจะได้ทั้งหมดเท่าไหร่คะ ใช่แล้วค่ะ ห้า เด็กๆเขียนเลขห้าลงไปเลยค่ะ ต่อไปข้อที่สองนะคะ มีใบไม้สั้นอยู่สี่ใบ บวกกับใบไม้ยาวอีกสามใบ รวมกันแล้วจะได้ทั้งหมดเท่าไหร่คะ ใช่แล้วค่ะ เจ็ดนั่นเอง เด็กๆเขียนลงไปเลย ต่อไปข้อที่สามนะคะ มีหีบอยู่หนึ่ง บวกกับต้นกระบองเพชรอีกสี่ รวมกันแล้วจะได้เท่าไหร่คะ ใช่แล้วค่ะห้าเด็กๆเขียนเลขห้าลงไปเลย ข้อสี่ มีแมวสองตัว บวกกับปลาอีกสี่ตัว รวมกันแล้วจะได้ทั้งหมดเท่าไหร่คะ ใช่แล้วค่ะเขียนเลขหกลงไปเลย ข้อห้า มีลูกสิงโตอยู่สามตัว บวกกับพ่อสิงโตอีกสามตัว รวมกันแล้วได้ทั้งหมดกี่ตัวคะ ใช่แล้วค่ะหกตัวเด็กๆเขียนเลขหกลงไปเลย ข้อหก มีม้าอยู่สองตัว บวกกับพี่หนูอีกสองตัว รวมกันแล้วได้เท่าไหร่คะ ใช่แล้วค่ะสี่เด็กๆเขียนเลขสี่ลงไปเลย ข้อเจ็ด มีหอยทากสามตัว บวกกับไอศกรีมสามแท่ง รวมกันแล้วจะได้เท่าไหร่คะเด็กๆใช่แล้วค่ะหกนั่นเองเขียนเลขหกลงไปเลย ข้อแปด มีหมวกอยู่แปดใบ บวกกับดาวอีกหนึ่งดวง รวมกันแล้วจะได้เท่าไหร่คะเด็กๆใช่แล้วค่ะเขียนเลขเก้าลงไปเลยค่ะ ข้อเก้า มีแมลงปอ ห้าตัว บวกกับดวงอาทิตย์ สี่ดวงรวมกันแล้วจะได้ทั้งหมดเท่าไหร่คะ ใช่แล้วค่ะเก้าเขียนเลขเก้าลงไปเลยค่ะ ข้อสุดท้ายข้อสิบ มีนกฮูกอยู่หนึ่งตัว บวกกับแม่ไก่อีกสองตัว รวมกันแล้วจะได้เท่าไหร่คะ ใช่แล้วค่ะสามเขียนเลขสามลงไปเลยค่ะ เมื่อเขียนเสร็จแล้วเด็กๆอย่าลืมระบายสีรูปภาพให้สวยงามนะคะ
เมื่อเด็กๆทำแบบฝึกหัดเสร็จแล้ว อย่าลืมให้คุณพ่อคุณแม่ถ่ายรูปส่งมาให้ teacher ดูด้วยนะคะสำหรับวันนี้ teacher ฝนไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย